วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีไหมคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ วันนี้แม่อุ๋ยกับน้องโลแกนนะคะกำลังจะไปที่ตลาดเอเชียนะคะ Asian Market ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็น Asian Market ใน The Woodlands นะคะ เมืองที่แม่อุ๋ยอยู่นะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเล็กนะคะ แต่ว่าใกล้บ้านแม่อุ๋ยที่สุดค่ะ ประมาณแค่ สิบเอ็ด นาทีนะคะ มาถึงร้านเลย ส่วนอาหารที่แม่อุ๋ยซื้อจาก Asian Market นะคะ ก็จะเป็นอาหารไทยๆนะคะ เครื่องปรุงไทยๆ ผลไม้ไทย รวมไปถึงผักไทยต่างๆนะคะ ที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของอเมริกันทั่วไปไม่มีขายนะคะ ก็ต้องมาซื้อที่นี่เลยค่ะ หลักๆวันนี้แม่อุ๋ยจะมาซื้ออุปกรณ์ไปทำน้ำยาน้ำเงี้ยวนะคะ กินกับขนมจีน แต่ก็จะพาเที่ยวชมไปด้วยนะคะว่าในตลาดเอเชียมีอะไรขายบ้างนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ถั่วฝักยาว มีฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็นี่ขนุนนะคะ ขนุนแกะเรียบร้อยค่ะ เอาไปฝากพ่อชอนนะคะ พ่อชอนชอบกิน ค่าเงินบาทตอนนี้นะคะ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสี่ บาทไทยนะคะ ราคาผักก็จะประมาณนี้ค่ะ อย่างที่เห็นในป้ายราคานะคะ ถือว่าราคาโอเคนะคะ เพราะก็หายากเนาะ แต่ว่าผักอื่นๆทั่วไปนะคะ แม่อุ๋ยก็จะซื้อในตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตของอเมริกันทั่วไปนะคะ มะระก็มีนะคะ ใครที่ชอบทานมะระแบบนี้ มะระขมนะคะ มะเขือ มะระแบบนี้เอาไปทำต้มจืดมะระนะคะ ต้มจืดมะระหมูสับวุ้นเส้น อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ กล้วยน้ำว้าสวยๆค่ะ เดี๋ยวแม่อุ๋ยจะเลือกไปหนึ่งหวีวันนี้นะคะ เด็กๆชอบทานกล้วยน้ำว้าสุก แม่อุ๋ยเองก็ชอบเหมือนกันนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ หามๆแบบนี้นะคะ จะว่าไปแล้วนึกถึงกล้วยบวชชีค่ะ ส่วนโลแกนก็คอยบอกให้แม่หยิบอันนู้นอันนี้นะคะ อยากกินไปหมดเลยค่ะ จะว่าไปแล้วที่นี่มีอาหารหลากหลายมากเลยนะคะ กุ้งแห้ง ปลาแห้ง ปลาเล็กๆ เหมือนปลาของเกาหลีก็มีนะคะ อาหารหลายๆประเทศมารวมกันอยู่ในร้านเดียวเนาะ อันนี้คือปลาทูค่ะ นึกถึงน้ำพริกกะปิเลยนะคะ เอาไปทอด นี่นะคะ วันนี้แม่อุ๋ยมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ น้องตีนไก่นะคะ เพราะว่าจะทำน้ำเงี้ยวนะคะ ก็ต้องเอาน้องตีนไก่ไปใส่ในน้ำเงี้ยวด้วยค่ะ จะได้เพิ่มคอลลาเจนเนาะ และต่อไปนะคะ คือเลือดสดค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนเลือดสดนะคะ
Is it from humans?
No, it's from pigs.
Ugh.
Oh, <laughs> Logan.
Man? Is that blood?
What?
Are you a vampire?
No.
You are, because you're drinking blood and stuff that you're supposed to not.
I'm not a vampire.
Oh yeah, you are. But what sort of those, Mommy?
เป็ดย่างหมูแดงก็มีนะคะที่นี่ เวลาซื้อเป็ดก็หนึ่งตัวครึ่งตัวเขาก็ขายนะคะ อร่อยนะคะ ตอนนี้แม่อุ๋ยก็สั่งเลือดไปแล้วนะคะ สองกระปุก เดี๋ยวรอคุณลุงหยิบให้นะคะ มาโซนนี้ทีไรนะคะ โลแกนก็จะมีคำถามเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าโลแกนเห็นแบบเลือดสดๆ แล้วก็เนื้อสดๆ ขาหมูอะไรแบบนี้นะคะ มาแล้วค่ะ ดูหน้าของโลแกนนะคะ หาว่าแม่เป็นแวมไพร์อีกนะคะ แม่อุ๋ยซื้อเลือดสดไปต้มเองนะคะ ที่จะทำน้ำยาน้ำเงี้ยว บางทีมาช็อปในตลาดเอเชียนะคะ ก็จะมีขนมอะไรต่างๆ นานาที่น่าลองเหมือนกันนะคะ อย่างตัวนี้เป็นวุ้นรสมังคุดนะคะ เดี๋ยวเอาไปลองดูว่าจะอร่อยไหม แล้วก็ตัวนี้เป็นขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนนะคะ อันนี้เคยซื้อไปทานแล้วนะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็มีโซนมาม่านะคะ มาม่าเกาหลีรสต่างๆ เยอะแยะมากมาย มาม่าไทยนะคะ มาม่าต้มยำ หมูสับ รสเป็ด เส้นก๋วยจั๊บยวนก็มีนะคะ หรือบ้านแม่อุ๋ยที่อุดรเรียกข้าวเปียกนะคะ เส้นข้าวเปียกเอาไปต้มอร่อยมาก ทำข้าวเปียกทานตอนเช้าๆนะคะ และก็เส้นขนมจีนนะคะ แม่อุ๋ยใช้ยี่ห้อนี้ แปดศูนย์สอง เส้นกำลังพอดีต้มอร่อยแล้วก็สุกไวนะคะ เป็นเส้นแห้งแบบนี้นะคะ สะดวกมากๆ
Ka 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 ka.
โซนเครื่องดื่มนะคะ ชาไทย ชาไข่มุก เยอะแยะมากมายค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ อาหารไทยนะคะ หน่อไม้ ใครชอบแกงหน่อไม้นะคะ เอาไปทำแกงหน่อไม้นี่ต้องซื้อแบบนี้ไปเลยนะคะ มีน้ำย่านางมาให้ด้วยนะคะ บางยี่ห้อ ง่ายนะคะ สะดวกมากมาย นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ อย่างตัวนี้พริกไทยอ่อนนะคะ เอาไปผัด แล้วก็ผลไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองเปรี้ยวนะคะ เอาไปทำแกงหน่อไม้ และนี่นะคะเป็นโซนผลไม้กระป๋องนะคะ เยอะแยะมากมายหลายชนิดค่ะ เงาะลำไย ขนุนกระป๋องก็มีนะคะ ขนุนอ่อนกระป๋องก็มีนะคะ ใครอยากกินซุปแบบมี่บ้านเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายมากมายค่ะ ปลากระป๋องชนิดต่างๆนะคะ กะทิ เอาไปทำขนมหวาน เอาไปทำแกงพะแนงนะคะ มีให้หลายแบบ ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นพริกแกงนะคะ มีพริกแกงทำแกงต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ มัสมั่น แกงส้ม แกงเขียวหวาน แกงแดงนะคะ น้ำยาขนมจีนแบบสำเร็จนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ ผัดชูชีนะคะ อาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีให้ซื้อแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนตลาดอยู่ในไทยเลย โซนนี้ก็จะเป็นซอสต่างๆนะคะ ซอสพริก ซอสหอยน้ำปลาค่ะ
It's so easy. Let's skip to the bad part. Ah, ah, it's so good.
นี่แหละค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็มีสินค้าที่เพียงพอกับที่แม่อุ๋ยจะต้องใช้ประจำนะคะ ในชีวิตประจำวัน โซนนี้ก็เป็นข้าวสารนะคะ มีข้าวจากหลายประเทศนะคะ น้ำหวานเฮบูบอยเอาไปทำน้ำแข็งใสค่ะ คิดถึงตอนสมัยเด็กเลยนะคะ มีหมากดิบนะคะ บ้านไหนมีคุณย่าคุณยายที่ยังต้องการเคี้ยวหมาก อันนี้เป็นสตอค่ะ เอาไปกินกับส้มตำ นี่นะคะได้เล็กน้อยๆนะคะ เอาแต่ที่จำเป็นเนาะ แต่ว่าได้พาเยี่ยมชมร้านตลาดเอเชียแถวบ้านแม่อุ๋ยที่แม่อุ๋ยมาประจำเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนสาหร่ายนะคะ เด็กๆชอบกินสาหร่ายกรอบแบบซองเล็กๆแบบนี้มากค่ะ
Is that spicy?
เถ้าแก่น้อยค่ะ
Is that one?
รสลาบ
ขายดีนะคะ เถ้าแก่น้อย อันนี้เป็นโซนขนมนะคะ ที่จะต้องพามาจบที่นี่นะคะ เวลามากับเด็กๆ ก็ต้องให้รางวัลนะคะ ให้รางวัลนิดนึง ที่พาแม่มาช้อปปิ้งนะคะ ก็ให้เขาเลือกเอาขนมจากญี่ปุ่น ขนมจากแถบเอเชียบ้านเรานะคะ ยิ่งขนมมาจากญี่ปุ่นนะนะคะ ก็จะออกแนวน่ารักน่ารักนะคะ เด็กๆบ้านนี้ชอบนะคะอ่าอันนี้ของชอบนะคะ พี่ฮัดสันกับโลแกนนี่ชอบมากเลย ไอศครีมน้อยๆแบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆคุกกี้เนาะ วอฟเฟิล ได้ละค่ะ รสกล้วยหอม และโลแกนก็หยิบไปฝากพี่ฮัดสันด้วยนะคะ คนละกล่องค่ะ
ถั่วงอก
Tuna?
โอ้ no ถั่วงอก
Tuna?
ไม่มีอ่ะลูก
Oh, ho, ho. What are tuna? The vegetable that white?
ฮะ
The vegetable that I used to eat before?
Yeah, the white part, the white thing. That's right.
Oh. Oh.
อีกอย่างนะคะที่เกือบลืมนะคะ ผักคะน้านะคะ เดี๋ยวเอาไปทำคะน้าน้ำมันหอยค่ะโอเคค่ะ วันนี้แม่อุ๋ยก็ได้ของที่ต้องการเรียบร้อยนะคะ วันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอาไปคิดตังค่ะ เช็คเอาท์ก่อนนะคะคิดตังออกมาวันนี้อยู่ที่ หกสิบหก ดอลลาร์หน่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่อุ๋ยขอแวะซื้อไก่ทอด เค เอฟ ซี ด้วยนะคะ เด็กๆบ้านนี้ชอบทานมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เลยไปรับพี่ฮัสสันที่โรงเรียนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่โรงเรียนต่างๆกำลังจะเลิกนะคะ และนี่นะคะ School Bus กำลังจะไปรับนักเรียนนะคะ เยอะมากค่ะ เป็นสิบๆคันเลย
I, I,
รับพี่ฮัดสันมาเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าไม่ได้กลับบ้านนะคะ วันนี้จะมาแวะเล่นที่ Playground ก่อนนะคะ
Yeah, we got K F C chicken for you.
Yeah, you want to
Oh my god,
the guy?
And look, Logan got this for you too. You can share this.
Ooh, can I have that, please?
What do you say to your brother? Can you give your
Thank you, Logan. You know, I tell you something.
give your brother a kiss?
You know what's very funny?
กินขนมกันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะพาเด็กๆลงไปเล่นที่ park กันนะคะ ชื่อว่า North Shore Park นะคะ park นี้อยู่ห่างจากบ้านแม่อุ๋ยประมาณ หก นาทีค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่อุ๋ยกับน้องๆขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ